สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมานะครับผมเปรียบเทียบกับความร้อนของ iPhone 15 Pro Max กับมือถือรุ่นที่วางจำหน่ายก่อนนี้ครับผมของ iPhone เนาะ iPhone 11 iPhone 14 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro Max ไม่รู้ว่าความร้อนของ iPhone 15 Pro Max มันจะร้อนจริงไหมครับ เห็นข่าวมาจากต่างประเทศหรือว่าข่าวที่ Thai นะผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า CPU ครับผม A17 Pro มันจะเป็นไงบ้างกับการใช้งานทั่วไปในเรื่องความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียมในการสะสมความร้อน มันจะเป็นไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องวัสดุใหม่นะครับ พี่ขอยิงตัวทดสอบอันนี้เป็นเครื่องครับผมในการทดสอบอุตสาหกรรมโดยเฉพาะครับผมในการยิงอุปกรณ์ไม่ใช่วัดอุณหภูมิคนนะครับ ไว้วัดอุปกรณ์พวกไฟฟ้าดังนั้นพี่จึงซื้อมาวัดให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้าง ตัวนี้ครับผมอยู่ที่ 26.8 องศาครับก่อนเริ่มเล่นนะครับผม ตัวนี้ผมอยู่ที่ 26.5 ก่อนเริ่มการทดสอบนะครับ ตัวนี้ 29.1 นะครับผม ก่อนเริ่มการทดสอบนะครับ พี่จะขอเปิดตัววิดีโอ 4K เลยนี่ครับจะขอเข้า YouTube เปิด 4K นะครับ อันนี้เปิด 4K แล้วก็เอาแสงหน้าจอให้มันสูงสุดเลย ให้ดูเลยว่ามันเพื่อความแฟร์ครับ นี่เปิด 4K หมดเลย แล้วก็แสงหน้าจอพี่จะขอแบบเร่งแสงให้มันอยู่สูงสุดเลยนี่ครับ เปิด 4K อันนี้ก็เปิด 4K ครับ สูงสุด 4K เรียบร้อย อันนี้ก็สูงสุดเลย 4K ทุกรุ่นครับ พี่เปิด 4K หมดนะครับ เพื่อความแฟร์กัน นี่ 4K ขอเปิดเลยนะครับ ครับมาดูว่าในการทดสอบนะครับผม ถ้าเราเปิดตัววิดีโอสักหน่อยแล้วกันครับ มันจะเป็นไงบ้าง นี่ให้ดูเลยว่าสีสันหน้าจอก็ทั้งคู่นี้ก็สวยงาม เพียงพอในการใช้งานมากครับ ให้ดูขยายแสงหน้าจอกันนี่ครับ ดูว่าสีสันของภาพมันสวยงามมากขนาดไหนครับ นี่ครับ นี่ให้ดูเลยว่าสีสันของภาพก็เอาจริงๆนะ ก็พอบันกันครับผมกับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากกับ iPhone 14 Pro Max iPhone 15 ถือว่าสีสันของหน้าจอก็สวยงามมากมายครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าความร้อนครับ หลังจากที่เรา render ไฟล์พวกนี้ไปแล้วเป็นไงบ้างเนาะนี่ถือว่าสีสันของภาพนี้สวยสดงดงามครับเพื่อความแฟร์พี่จะให้มันเล่นพร้อมกันเลยปึ๊บครับเรียกว่าสีสันภาพของ iPhone น่ะ 14 Pro Max กับ 15 Pro Max นี่ความสวยงามก็เพียงพอมากในการใช้งาน จริงๆ iPhone 11 ก็สวยนะ จออัปเดตล่าสุดก็รองรับเป็นตัว HDR ของจอแล้วถือว่าสีสันสวยงามมากครับ นี่ดู นี่ครับพี่ขอยิงนะครับ ขอยิงให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้าง ปึ๊บ ระหว่างยิงนะครับตัวนี้ นี่ครับ อันนี้อยู่ที่ 27 องศานะครับของ iPhone 11 และ iPhone 10 นี่ครับ iPhone 14 Pro Max อยู่ที่ 27 องศาครับผม 26 องศาแล้วเห็นครับอุณหภูมิมาดู iPhone 15 Pro Max นะครับ 29.4 องศาครับ นี่ให้ดู แล้วก็พี่จะขอพลิกด้านหลังนะครับผม 28.5 ครับ 28.5 ตัวนี้นะครับผม 26.4 ครับ นี่ 26.4 26.5 มาดูด้านหลังของ iPhone 15 Pro Max ครับ 29.6 ครับ เห็นไหมว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่ร้อนสุดๆ แล้วแหละของตัว iPhone ที่วางจำหน่ายรุ่นล่าสุด อันนี้ไม่ได้แบบว่า Apple นะ เพราะว่า P3 ตัวนี้ของ P เองครับ เพราะว่า P ซื้อมาใช้เองนั้น P ขอรีวิวตรงๆไม่อวยแล้วกันครับในการใช้งานตัวนี้ คือแบบไม่อวยอ่ะบอกตรงว่าซื้อมารีวิวเองเราสามารถพูดได้อย่างตรงปากเลยว่า iPhone 15 Pro Max มันจะมีความสะสมของความร้อนที่มากกว่า ซึ่งเป็นปัญหาของพีที่ใช้จริงๆครับ เช่นพีมาตัดต่อวิดีโอครับ สังเกตเลยว่ามันจับ เล่นเกมอย่างเงี้ยผม Genshin Impact เนี้ยแทบจะจับไม่ได้ครับ ความร้อนมันสะสมมาก ROV เปิด 120 เฟรมอย่างเงี้ย ความร้อนสะสมจริงครับในการใช้งานเนาะ นี่ อันนี้พีก็ render ครับผมในการใช้งานตัวนี้ บอกเลยว่ามันก็มีแต่พี่จะเปิดนี้ค้างไว้เลยนะครับ ครับ อันนี้คือเล่นค้างไว้ครับ เพราะว่าพี่ใช้ตัว YouTube Premium อยู่แล้วครับ มันจะค้างวิดีโอไว้ แล้วพี่ก็จะเปิดตัวกล้องครับ เพื่อทดสอบในการใช้งานกล้อง นี่ ครับ เปิดกล้องเลย ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้พี่เปิดตัวกล้องไว้นะครับ แล้วพี่ก็จะบันทึกตัววิดีโอไว้นะครับ ผมว่าเป็นไงบ้าง ปึ๊บ เปิดเหมือนกันครับ กล้อง นี่ นี่ครับ เปิดเลย แล้วก็บันทึกตัววิดีโอไว้นะครับ แล้วพี่ก็จะเอาตัวกล้องหน้าเปิดสลับเป็นกล้องหน้าแล้วกัน บันทึก 4K 60 เฟรมเหมือนกันนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นการทดสอบกล้องไปในตัวครับของ3รุ่นนี้เนาะ ก็ถือว่า skin tone ของ iPhone 14 Pro Max กับ iPhone 15 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับ ในส่วนของตัวอันนี้จะเป็นแบบขาวๆแบบเหมือนแบบ มันก็เป็น skin tone สำหรับคนที่ไม่ชอบความสมจริงเท่าไหร่ ตัว iPhone 11 จะตอบโจทย์นะครับผมในเรื่อง skin tone นี่ครับ ความ smooth ของลื่นไหลก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่การสั่นตัว iPhone 15 Pro Max ก็ถือว่าทำงานได้อย่างดีมาก แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกับ iPhone 14 Pro Max หรอกนี่อันนี้จะให้ดูเลยครับว่ามันเป็นไงบ้างส่วนปึ๊บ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 1 นาทีนะครับ ตอนนี้ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือทดสอบเพื่อความแฟร์นะครับ บันทึก 4K เหมือนกันในการใช้งานเพื่อว่าความร้อนมันจะเป็นไงบ้าง ถ้าเราบันทึกเป็น1นาทีนะครับผมกับความร้อนที่มันสะสมกับทั้ง 3 ตัวนี้ของ iPhone นะครับ 11 iPhone 14 Pro Max iPhone 15 Pro Max มาดูว่าความร้อนในการเปรียบเทียบกับ iPhone 15 Pro Max มันจะเป็นไงบ้างในเรื่องความร้อนที่เราเจอครับผมกับทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ดู นี่ครับพี่ก็บันทึกเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าในการใช้งานวิดีโอครับ มันกินทรัพยากรของเครื่องมากในการใช้งานครับ พี่ขอหยุดเลยนะครับ นี่มาดูว่ามันเป็นไงบ้างในเรื่องความร้อนครับ ออกเลย ดูนะครับ อยู่ที่ 26 29.6 ครับ 29.6 อุณหภูมิตอนนี้นะครับ ไม่ต้องบอกเลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นี่ครับ ยิงให้ดูเลยว่าอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 22 องศาครับสังเกตไหมนี่ครับ ไม่แตกต่างกันมากครับ อุณหภูมิภายนอกครับ ถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่มากกว่าอาจจะบวกเพิ่มลบกับอุณหภูมินะครับ อันนี้อยู่ภายนอกนะไม่ได้เปิดแอร์อะไรนะครับ 30.7 ครับ อันนี้ 30.7 มาดูของ iPhone 15 Pro Max นะครับ นี่ครับ 31.1.4.5 นี่ครับ คืออยากจะบอกว่าอุณหภูมิ มันก็ร้อนจริงอ่ะ ไม่อยากบอกว่ามันไม่ร้อนเนาะ ดังนั้น CPU ของผมของทั้ง 3 ตัวนี้ ก็อันนี้ A13 Bionic A16 Bionic อันนี้ A17 Bionic ครับ ถือว่าความร้อนก็แตกต่างกันครับ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดตัวกล้องนี้ให้ดูแล้วกันอีกแล้วกันว่า ถ้าพี่บันทึกวิดีโอกล้องหลังจะเป็นไงบ้างครับ เพราะว่าในการใช้วิดีโอครับ มันกินตัวทรัพยากรของเครื่องมากนะครับ เปิด 4K 60 เฟรม 4K 60 เฟรมทุกรุ่นปึ๊บปึ๊บ อันนี้บันทึกแล้วนะผม นี่ อันนี้คือบันทึกแล้ว ให้ดูเลย ปึ๊บ สังเกตไหมว่าตัวกันสั่นครับของทั้ง 2 รุ่นนี้ก็คือกันสั่นดีมาก แต่ความคมของภาพพี่ชอบตัว iPhone 15 Pro Max ครับ ภาพมันคมดีในการใช้งานตัวนี้ นี่ครับ ยิงระหว่างรอครับยิงให้ดูเลยปึ๊บ อันนี้ 29 ครับผม อันนี้ อยู่ที่ 28.9 ครับ อันนี้อยู่ที่ 30.8 เห็นไหมว่าความร้อนมันสะสมจริงครับ นี่ ปึ๊บ คือมันร้อนจริงครับ เดี๋ยวพี่จะขอรันเกมแล้วกันครับ เพื่อความแฟร์ รันเกมเอาเกมที่รันง่ายๆแล้วกันเนาะ ROV กันครับ เพื่อความแฟร์ครับ นี่ครับ เพื่อความแฟร์ ROV แค่เข้าเกมพอแล้วครับผม อันนี้พี่เปิดเกมค้างไว้นะครับผม มันก็จะเข้าเกมบางอันก็เข้าไม่ได้ก็ปกติเนาะ เพราะว่าเป็น user เดียวกันครับ นี่ อันนี้เปิดให้ดูเลย ปึ๊บ นะครับ อันนี้เข้าเกมนะครับ ก็จะประมาณนี้ความเร็วก็ถือว่า iPhone 14 15 ก็ถือว่าดีครับ 11 ก็ถือว่าใช้งานได้สบายมากในปีนี้อ่ะอันนี้พี่ก็เปิด YouTube ค้างไว้อยู่นะ แต่มันดับแล้วครับผม เพราะว่าพี่เปิดแอปอื่นแอปกล้องครับ มันก็ดับเข้าไป นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็ใช้งานไปเรื่อยๆครับผม เปิดเพลงไป นี่ก็เปิดเพลงปึ๊บ เปิด YouTube ไป เล่นต่อเลย นี่ครับ มันจะกินทรัพยากรของเครื่องมากๆเลยแหละ ในการใช้งานถ้าเราเปิดตัวพวกนี้ครับ มันจะกิน ยิ่งเล่นเกมเนี่ย ยิ่งกินสุดยอด ความร้อนพุ่งกระจายครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดู นี่ครับ นี่ ปึ๊บ ตอนนี้ 31.2 ตอนนี้ ครับ 32 แล้วครับผม เห็นไหมว่าอุณหภูมิมันสะสมขึ้นจริงครับ เดี๋ยวพี่จะขอเข้าเกมตัว Genshin Impact เลยครับ ว่าเป็นไงบ้างในตัวนี้ แต่ตัวนี้มันเซิร์ฟเวอร์มันปิดครับ เดี๋ยวพี่จะขอเข้า ROV เลยแล้วกันเนาะ ในการทดสอบครับ เปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันครับว่ามันเป็นไงบ้าง ถ้าเราเล่นตัว 120 เฟรมครับ ความร้อนนี้พุ่งกระจายแน่นอนครับ สนามรบ นี่ เดี๋ยวพี่ขอเข้าเลยครับผมในการทดสอบเลยเนาะ ให้ดูเลยว่า iPhone 10 ตัว iPhone 15 Pro Max จะเป็นไงบ้างครับ นี่ เข้าไปดูเลย ตัวนี้ ตอนนี้พี่เปิด 120 เฟรมครับ ปรับสูงสุดเลยนะครับ
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัว
ดูความ smooth ชื่อ นะครับก่อนเริ่มนะครับผมจะอยู่ประมาณ สัก 32 องศานะครับอุณหภูมิสูตรง่ายๆครับผมตัวนี้จัดการความร้อนดีตัวใหม่นี้จัดการความร้อนยังไม่ดีอาจจะรออัปเดตในอนาคตแต่ยืนยันว่าความร้อนคือมันพุ่งจริงครับถ้าอุณหภูมิเราอยู่ที่ประมาณ 28-29 องศาภายนอกนี่พุ่งไปเกือบ 40 แต่เนี่ยอันนี้อุณหภูมิตอนเช้ามันอยู่ที่ 22 องศา 23 องศาทำให้ แนะนำครับถ้าเล่น iPhone นี่เล่นในห้องแอร์ง่ายๆเลยครับไม่ใช่ปัญหาอุณหภูมิที่มันต้องพอเหมาะพอสมแต่ถ้าเราเล่นอุณหภูมิที่มันร้อนๆนี้จี๊ดจ๊าดมากครับแค่ 25 องศาขึ้นไปก็ถือว่าร้อนมากแล้วแหละ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อันนี้120 เฟรมครับที่เปิดนะครับ ให้ดูเลยว่ามันจะเป็นไงบ้างในการเล่น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่เรื่องความร้อนสุดง่ายเลยมันจะร้อนกว่ารุ่นอื่น ที่เคยสัมผัสมา
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน จงส่องสว่าง First blood. You have been defeated.
นี่ครับ ถือว่า smooth มากครับผม
อิดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา An enemy has been defeated.
ขอโทษนะครับ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
คือมันลื่นมากบอกเลยว่าลื่นมาก
An enemy has been defeated. ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ Dragon and Slayer
frame rate โคตรนิ่งดีอ่ะ frame rate นิ่งดีมาก
An enemy has been defeated. ฉันเห็นและรับรู้ You have defeated an enemy. Ultimate.
ตอนนี้เล่นไปประมาณ2นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดู นาทีที่5นะครับผมว่าเป็นไงบ้างครับเล่นไป5นาทีแล้ว ถ้า10นาทีไม่ต้องพูดถึงครับร้อนแน่นอน
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Bloodbath.
นี่ครับมาดู นี่ ทัดดีมากอ่ะ
An ally has been defeated.
The best มากในเรื่องการทัด
Dominating.
ขนาดอุณหภูมิ 22 องศานะข้างนอกนี้
Double kill.
อันนี้อุณหภูมิปกตินะครับไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่าอากาศที่นี่มันเย็นอยู่แล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก ไป
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกิน
Legendary.
ครับยิงให้ดูเลย นะครับเห็นไหมว่า 41.6 องศาจริงไม่แค่5นาทีครับผมความร้อนเจอจริงกับตัวนี้ เจอจริงครับ
Double kill.
นี่ให้ดูเลยว่าพีก็เจอจริงๆกับตัวนี้มันร้อนจริงกับ iPhone 15 Pro Max ครับผมตัวนี้ถือว่ามันแบบ มันก็บางส่วนครับแต่ที่เราจับตรงขอบตรงนี้ครับมันจะอยู่ที่ประมาณดู คือมันสะสมจริงครับผมกับความร้อน เอาจริง